คอลัมน์หากยังทุ่มงบซื้ออาวุธเพิ่มเพื่อแก้ปัญหา ก็อย่าได้หวังว่าไฟใต้จะมอดดับได้เร็ววัน อีกคอลัมน์หนึ่งที่เกี่ยวกับปัญหาไฟใต้ เกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีงบประมาณมหาศาลหลั่งไหลไปตรงนั้นนะครับ ผมขอหยิบยกคอลัมน์ นะ จุดคบไฟใต้นะครับโดยคุณชัยยงมณีพิลึกนะครับนี่ก็อ่านกันประจำนะครับในหัวข้อหากยังทุ่มงบซื้ออาวุธเพิ่มเพื่อแก้ปัญหา ก็อย่าได้หวังว่าไฟใต้จะมอดดับได้เร็ววันงบหลั่งไหลแต่งบนั้นเงินนั้น ไม่ใช่วิถี ที่จะหาทางออก ของปัญหานั้นได้นะครับ คอลัมนิสต์บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.ได้เห็นภาพแย่งศพคนร้ายที่มี4หมายจับมีประวัติเป็นมือระเบิดเชี่ยวชาญในการก่ออาชญากรรมมามากมาย นำไปแห่ศพแถมยังเชื่อว่าคนร้ายที่ถูกแย่งศพน่าจะเกี่ยวข้องกับเคสเก่าล่าสุดที่จังหวัดยะลาคือการเสียชีวิตของนะฮะ ตำรวจบันนังสตา และมีตำรวจบาดเจ็บพ่วงด้วย4นายยิ่งได้เห็นภาพของมวลชนแสดงปฏิกิริยากับเจ้าหน้าที่ทั้งสีหน้าวาจาท่าทางที่บ่งบอกว่าพวกเขามองเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละเป็นศัตรู นะ แบบแทบจะไม่เหลือความเป็นมิตรให้แก่กันเลยนะครับ ในปรากฏการณ์ภาพที่ออกมาเป็นการแยกศพกันนะฮะ คอลัมนิสต์เชื่อว่าท่านผู้นำทั้งหลายต้องเข้าใจดีว่าสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พวกท่านรีบยอมรับการสรุปรายงานที่ถูกส่งไปจากพื้นที่ที่ว่า เดินมาถูกทางแล้วแท้จริงแล้วล้วนเป็นเรื่องโกหกมดเท็จแทบไม่น่าให้อภัยครับ การที่มวลชนจะกระโดดเกาะรถที่บรรทุกศพคนร้ายที่ถูกวิสามัญระหว่างนำไปชันสูตรที่โรงพยาบาลทานโตจังหวัดยะลามีการขับรถไล่ตามหลังจากแยกศพไปได้ก็ยังพยายามทำร้ายคนขับรถมูลนิธิคันนั้นด้วยแล้วนำศพไปทำพิธีแบบไม่อาบน้ำและเปลี่ยนเครื่องแบบเครื่องแต่งกายเป็นการบอกให้รู้นัยยะบางอย่างว่าพวกเขาตั้งใจให้ผู้ร้ายเนี่ยเป็นแบบอย่างเป็นเหมือนนักรบพลีชีพอะไรทำนองนี้นะครับความจริงแล้วเป็นที่รับรู้กันของคนในแทบจะทั้งหมู่บ้านว่าคนร้ายที่ถูกทหารวิสามัญถือเป็นมือระดับนะฮะ RKK หรือเป็นกองกำลังติดอาวุธของขบวนการแบ่งแยกดินแดน BRN ที่ทำการเคลื่อนไหวก่อเหตุอยู่ในชายแดนใต้เวลานี้ครับ ขบวนการแห่ศพมีการชูกำปั้นพร้อมตะโกนสรรเสริญผู้ตายเป็นนักรบพลีชีพแถมยังมีคำว่า นะเมอร์เดกาปาตานี รวมอยู่ด้วยนั่นคือการสื่อความหมายที่ชัดเจนโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมอะไรอีกแล้วคนเหล่านี้คิดอ่านอย่างไรกับผืนแผ่นดินจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะกับรัฐบาลที่ทำการปกครองพวกเขาอยู่ นะครับคนพวกนั้น คิดแต่พิธีกรรมแม้จะขัดแย้งกับหลักการศาสนาก็ตามโดยไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองจึงพร้อมใช้กฎหมู่และวิธีการแบบตาต่อตาฟันต่อฟันซึ่งไม่ต่างจากการที่นายกูเฮง ยาวอาฮาซันสสนราธิวาสนะครับเคยอภิปรายในสภาว่าคุณมาอยู่ในบ้านผม คุณต้องทำตามความต้องการของพวกผมแต่สิ่งที่ทำความเข้าใจกันคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนมาลายูหรือไทยสิ่งที่ต้องให้ความเคารพก็คือกฎหมายเช่นเมื่อทำผิดต้องถูกจับไต่สวนแล้วขึ้นศาลหากมีพยานหลักฐานชี้ชัดก็จะต้องถูกลงโทษทัณฑ์ตามกระบวนการ การก่อวินาศกรรมฆ่าคนการก่อการร้ายเพื่อหวังแบ่งแยกดินแดนล้วนมีความผิดในฐานอ้างยี่ซ่องโจรต้องถูกจับกุมดำเนินคดี หากมีการต่อสู้ขัดขืนหรือขั้นปะทะด้วยอาวุธย่อมเป็นการสูญเสียนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็ต้องยอมรับความเป็นจริงดังนั้นเหตุการณ์ที่ตำบลบ้านแหรอำเภอทานโต จังหวัดยะลาที่ทหารปิดล้อมเพื่อจับกุมแต่มีการต่อสู้ขัดขืนจนนำมาสู่การวิสามัญนะครับ นายอิบรอฮิมแล้วระหว่างนำศพไปชันสูตรถูกมวลชนแย่งศพไปได้จึงถือเป็นเหตุการณ์หนึ่งครับที่ต้องนำมาศึกษาโดยที่กอรมนภาค 4ส่วนหน้ารวมถึงกองทัพ กับสภาความมั่นคงแห่งชาติรวมถึงรัฐบาลต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อนว่าวันนี้ประชาชนในเขตรอบนอกตัวเมืองชายแดนภาคใต้พวกเขาส่วนใหญ่ถูกทำให้เป็นมวลชน BRN ไปแล้วอีกทั้งการที่คนในพื้นที่นะครับได้รับการฝึกฝนให้เป็นกองกำลังติดอาวุธเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความลับอีกต่อไปอีกทั้งคนทั่วไปก็ไม่เห็นว่าการก่อการวินาศกรรมฆ่าคนเนี่ยเป็นเรื่องเสียหายทำลายความสงบสุขของบ้านเมือง เนี่ยครับก็อธิบายความเชื่อ ของคนบางกลุ่มในแถบนั้นนะครับแต่กลับมองว่ารัฐไทยนั่นแหละเป็นฝ่ายผิดที่เข้ามาปกครองชายแดนใต้โดยนำกฎหมายที่ขัดแย้งกับหลักการศาสนามาใช้กับประชาชนในพื้นที่ดังนั้นการแห่ศพและตะโกนคำว่า เมอร์เดกาปาตานีถือเป็นการแสดงออกว่าพวกเขาต้องการอะไร ขณะที่หน่วยงานความมั่นคงที่เป็นผู้กำกับดูแลนโยบายดับไฟใต้กลับยังอยู่กับความหลอกลวงตั้งแต่หลอกตัวเองไปยันถึงหลอกเบื้องต่ำเบื้องสูงไปยันวันว่าสถานการณ์ไฟใต้นั้นดีขึ้นดีขึ้นครับโดยเฉพาะการย้ำๆคำว่าเราเดินมาถูกทางแล้วถามว่าทางใคร นะ ทางที่โจรทำให้เดินหรือเรากำลังเดินตามหลังโจรใช่หรือไม่ เห็นด้วยกับที่หลายหน่วยงานความมั่นคงปิดล้อมตรวจค้นแหล่งพักพิงหรือหลบซ่อนของกองกำลังติดอาวุธแนวร่วม BRN เพราะหากไม่ทำนอกจากจะไม่แก้ปัญหาแล้ว กลับยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ขบวนการเข้มแข็งและมีศักยภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วยอันอาจจะทำให้วิกฤตขยายขอบเขตกว้างมากยิ่งขึ้น นะครับและผู้เขียนบอกว่า จากการติดตามสถานการณ์ทราบว่าหน่วยงานความมั่นคงได้ปิดล้อมตรวจค้นและจับกุมแนวร่วมที่มีหมายจับได้อย่างต่อเนื่องและมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งถือเป็นผลดี นะครับที่ได้ตัวผู้กระทำความผิดมาซักถามสอบสวนนะครับอันทำได้ ให้ทราบถึงเครือข่ายของขบวนการแล้วสุดท้ายนำผู้ทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้สำเร็จเพียงแต่ว่าต้องช่วยกันหาทางออกเมื่อปิดล้อมแล้วมีการปะทะเนี่ยจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดการวิสามัญไม่ว่าจะการต่อสู้หรือเจตนาปิดเกมเร็วอะไรก็ตามนะครับเพราะสิ่งที่ตามมากลับกลายเป็นเงื่อนไขโกรธแค้น นะครับเพราะทำให้คนในพื้นที่ไม่ยอมรับความจริงว่าผู้ถูกวิสามัญนั้นทำผิดจริงครับนะวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นะครับอาจจะด้วยความจริงอาจจะด้วยการต่อสู้อาจจะด้วยการปิดเกมเร็วนั้น ความชอบธรรมนี้จะโยก ไปสู่ บุคคลฝ่ายตรงข้ามเจ้าหน้าที่โดยทันทีนะครับและนำไปสู่เหตุการณ์การแย่งศพทำพิธีศาสนาแบบเชิดชูว่าเป็นนักรบพลีชีพแล้วตั้งใจทำให้เป็นแบบอย่างปลูกฝังและปลุกเร้านะครับเนี่ยมันนำไปสู่การปลูกฝังปลุกเร้าผู้คนอย่างต่อเนื่องหวังเป็นปฏิปักษ์กับรัฐไทยกลายเป็นมวลชนนะครับของขบวนการแบ่งแยกดินแดนทั้งทางตรงและทางอ้อมกว่า19ปีแล้วครับ นะไฟใต้ระลอกใหม่ปะทุหน่วยงานความมั่นคงก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่รากเหง้านะครับถ้าเป็นต้นไม้ ก็มีแค่การลิดรอนก้านและใบไม่มีแผนการขุดรากถอนโคนใบเก่าที่ร่วงโรยให้เป็นปุ๋ยขณะที่มีการผลิใบใหม่เกิดขึ้นเพื่อสร้างการเติบโตที่แข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นแล้วต้นไม้พิษต้นไม้นี้ นะครับจึงแผ่กิ่งก้านสาขาไปตลอดเวลาดังนั้นถ้าหน่วยงานความมั่นคงยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดยังใช้นโยบายดับไฟใต้แบบเดิมๆนอกจากจะมองไม่เห็นความสำเร็จแล้วยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณอย่างไร้ประโยชน์ยิ่งนักนะฮะเงินไม่ช่วยเลยในการแก้ปัญหา นะครับ ตัวอย่าง ชัดเจนล่าสุดครม.อนุมัติงบกลาง396ล้านบาทซื้อรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุน150คัน นี่ในสภาก็บอกว่าซื้ออุปกรณ์ดักฟังจากอิสราเอลมานะก็ใช้วิธีแบบนี้ครับรอบนี้ก็ครม.อนุมัติงบกลางมาอีก เพื่อใช้ภารกิจดับไฟใต้ตามที่กรมน.ภาค 4ส่วนหน้าต้องการแถมยังมีการของงบเพิ่มไว้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินทอนตามมาด้วยนะครับเพราะคนไม่เชื่อแล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่มีเงินทอน ถ้าวันนี้แนวทางยังดำเนินการไปแบบเดิมก็อย่าหวังว่าไฟใต้จะมอดดับไปในเร็ววันหากปล่อยให้ปัญหาสุกงอมจน BRN สร้างมวลชนในพื้นที่ได้เกินกว่า50%เมื่อไหร่เราคงได้เห็นปฏิบัติการสงครามครั้งสุดท้ายที่ชี้ชะตาผู้คนในแผ่นดินปลายด้ามขวานแห่งนี้ครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580